สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้นะครับจ่าไข่อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศ บริเวณ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมทองคำนะครับ เพื่อนๆดูจากป้ายนะครับ ก็จะเห็นดินแดนของประเทศลาวนะครับ แล้วก็ดินแดนของ ประเทศเมียนมานะครับ ก็จากป้ายนะครับเป็นแผนที่นะครับที่แม่น้ำโขงไหลมา รวมกันนะครับถ้าเรายืนอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ สามประเทศนะครับ ก็คือฝั่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ของ ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ประเทศเมียนมาก็เดี๋ยว ผมจะพา เพื่อนๆนะครับ ไปดู บริเวณสภาพบรรยากาศนะครับของแม่น้ำโขงในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็ให้เห็น บริเวณแผนที่ สังเขป นะครับที่ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับเป็นแผนที่ก็เดี๋ยวจ่าไข่นะครับพาเพื่อนๆไปดูสถานที่บรรยากาศบริเวณพื้นที่จริงนะครับ ใน วิวของ แม่น้ำโขงนะครับ ก็นี่นะครับเป็นบรรยากาศ บริเวณ สามเหลี่ยมทองคำ แม่น้ำโขงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าตรงนู้นนะครับ เป็น หลังคาสีส้มตรงนู้นก็เป็นประเทศ แผ่นดินของประเทศเมียนมานะครับ ประเทศเมียนมานะครับ อยู่ ตรงด้านหน้านะครับ มีแม่น้ำโขงไหลมาบรรจบกันนะครับ ก็สำหรับ ทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นของประเทศเพื่อนบ้านเราอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศลาวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสภาพ วิวบรรยากาศริมโขงของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ถ้าเพื่อนๆมายืนอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นสภาพ พื้นที่ สามประเทศนะครับ ก็คือประเทศเมียนมาประเทศลาว แล้วก็ สำหรับประเทศไทยเราก็ เห็นอยู่แล้วนะครับ นะครับเป็น บรรยากาศ ริมโขงสามเหลี่ยมทองคำนะครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ยังไม่ให้ ข้ามดินแดนไปหากันนะครับ ตอนนี้ เรือที่จอดอยู่ก็ให้บริการนะครับในการ ชมวิวนะครับพาล่องเรือตามแม่น้ำไป ชมบรรยากาศ ของประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับแต่ก็ยังไม่ให้ขึ้นฝั่งนะครับก็ชมบรรยากาศตามริมน้ำ นะครับ ก็ถ้าเรา มายืนตรงนี้ก็จะเห็นสภาพบรรยากาศ ของสามเหลี่ยมทองคำ นะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็ต้องพาเพื่อนๆมาชมได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ